นี้ก็สิ้นเดือนเมษาแล้วครับ ขึ้นเมษาพฤษภาเข้าเดือนพฤษภาก็ ประชาชนก็จะออกมา ซื้อของให้เด็กนะเพื่อที่จะเปิดเรียนในเดือนพฤษภาหน้านี้นะครับ ซึ่งโควิดก็เบาบางลงนะคนก็ติดน้อยลงนะอุตรดิตถ์ตอนนี้ติดอยู่ประมาณ400-500ต่อวันนะปกติเป็นพันนะ ขึ้น900 900 900แล้วอ่ะเราไปดูครับนี่ร้านทองการค้า นะใจกลางเมืองอุตรดิตถ์เลยนะทองการค้านะครับ ก็ จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเด็ก โอ้มีขนมด้วยนะ อ่ะ เนี่ยฮะคนก็จะแน่นเลยนะครับเพื่อจะมาซื้อ ชุดนักเรียนให้กับน้องๆนักเรียนนะครับ แน่นๆอ่ะ เต็มเลยนะ น้องน่ารักมากเลยนะ อ่ะ ดูครับชุดนักเรียน ก็นะผู้ปกครองก็ น่าจะ ต้องใช้เงินเยอะแล้วครับผู้ปกครองอ่ะช่วงเปิดเทอมนี้นะครับก็น่าเห็นใจนะทุกท่าน ที่กำลังประสบปัญหาโควิดอยู่ด้วยนะ โอเคก็เป็นบรรยากาศนะครับกับ ชุดนักเรียนนักศึกษา ที่ร้านทองการค้านะร้านนี้เปิดมานาน 40-50 ปีแล้วนะครับก็ ไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับ ปักชื่อก็ฟรีด้วยนะ ซื้อให้น้องเสร็จชุดนักเรียนก็ปักฟรี ปักฟรีครับโอเคนะผมก็ถ่ายให้ดูแค่นี้ แล้วเจอกันเปิดเทอมครับน้องๆฮะดีใจด้วยนะครับจะได้เรียนแล้ว